สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนานเรื่องราวอภินิหารปฏิหารต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการจะขอเล่าเรื่องราวหลวงพ่อปานขอเป็นศิษย์หลวงพ่อเนียมพระอรหันต์โปรดกด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจโปรดรับชมได้ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านทรงเมตตาเขียนเรื่องราวไว้ในหนังสือประวัติหลวงพ่อปานดังนี้ ตอนหลวงพ่อปานขอเป็นศิษย์หลวงพ่อเนียม ทีนี้เวลาหลวงพ่อปานไปหาหลวงพ่อเนียมก็ไปโดนดีเข้าไปแล้วเจอหลวงพ่อเนียมที่ไหน ความจริงหลวงพ่อเนียมก็เดินอยู่กลางวัดนั่นแหละ มีผ้าอาบหนึ่งผืนที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผ้าขาวม้า แต่ว่าพระนั่นเขาเรียกผ้าอาบน้ำฝนสีเหลือง แต่ว่าผ้าที่ท่านนุ่งมันไม่เหลืองมันตุ่นๆเข้าไปแล้ว มันจะดำเหลืองหมดไปขาวก็ไม่ขาวกลายเป็นผ้าดำๆนุ่งแบบชนิดไม่รัดประคดคาดลอยชายผ้าอีกผืนหนึ่งแบบเดียวกัน ลองคอเดินไปรอบวัดมีหมาวิ่งตามเป็นฝูงยี่ห้อนี้คล้ายๆฉันนะ นี่อย่าเอาบารมีฉันไปเปรียบกับหลวงพ่อเนียมนะ ที่ว่าคล้ายนี่คล้ายตอนที่หมาวิ่งตามนี่แหละฉันก็เหมือนกัน เวลาฉันไปไหนหมามันชอบวิ่งตามฉันก็ชอบคุยกับหมา เดินไปเดินมาคุยกับหมาหมามันไม่ขัดคอฉันเวลามันพูดว่าอย่างไร ฉันไม่รู้เรื่องฉันพูดไปมันรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้แล้วก็เลยพูดสบาย หลวงพ่อปานก็บอกว่าเมื่อท่านเห็นหน้าก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อเนียม เห็นพระแก่ๆผอมๆเอาผ้ามาคล้องคออีกผืนหนึ่ง เดินมีหมาฝูงหนึ่งวิ่งตามไปท่านก็คุยกับหมาตัวโน้นบ้างตัวนี้บ้าง เดี๋ยวก็ยิ้มกับหมาตัวโน้นลูบหัวหมาตัวนี้ท่านก็นั่งดู เอว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมท่านไม่รู้จักนี่ทำไมหลวงพ่อปานจึงได้คิดอย่างนั้นก็เพราะว่า หลวงพ่อปานอยู่กับหลวงพ่อสุนหลวงพ่อสุนนี่เป็นพระชั้นอ่องแล้วนะเป็นพระลืมเกิดแล้วท่านสอนหลวงพ่อปานได้ดีทุกอย่าง รู้จนกระทั่งหลวงพ่อปานเคยปรารถนาพุทธภูมินี่พระขนาดนี้ก็อ่องแล้ว แต่ว่าเวลาที่หลวงพ่อปานไปหาหลวงพ่อเนียมนะหลวงพ่อสุนตายแล้ว เมื่อหลวงพ่อสุนตายหลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าท่านก็ต้องหาที่เกาะต่อไป เพราะหลวงพ่อสุนบอกไว้ว่าหลวงพ่อเนียมท่านเก่งท่านว่าอย่างนั้น ท่านก็เลยเดาๆเอาว่าพระองค์นี้ต้องเป็นหลวงพ่อเนียม หลวงพ่อปานก็วางกลดวางย่ามถอดรองเท้าจำไว้ด้วยนะพระผู้น้อยที่จะเข้าหาพระผู้ใหญ่นะ เขาต้องวางอะไรต่ออะไรทั้งหมดรองเท้าก็ต้องถอด พระสมัยนี้เขาถอดกันหรือไม่ถอดก็ไม่ทราบเขาทันสมัย นุ่งผ้าลอยชายผืนหนึ่งเข้าไปถึงก็กราบ หลวงพ่อปานบอกว่าแทนที่ท่านจะยกมือรับไหว้กลับจ้องหน้าเป้ง วาจาที่กล่าวมาเป็นวาจาแรกก็คือมึงมาจากไหนวะ มึงมากราบกูทำไมเอาเข้านั่น หลวงพ่อปานบอกว่าเกล้ากระผมมาจากเมืองกรุงเก่าขอรับ กระผมจะมานมัสการหลวงพ่อขอเรียนพระกรรมฐาน วาจาอีกคำที่ตอบมาก็คือกรรมฐานโคตรพ่อโคตรแม่มึงมีที่ไหน กูไม่มีกรรมฐานคนบ้านนี้เขาหาว่ากูบ้า กูเป็นบ้ากูพูดกับหมูกูพูดกับหมา กูกินข้าวกับหมูกับหมาได้มึงจะมาเรียนกรรมฐานกับกูยังไง กูไม่รู้กรรมฐานมันเป็นยังไงว่าแล้วก็ขับไล่สายส่งให้กลับวัด หลวงพ่อปานก็นั่งทนฟังอยู่ในที่สุดเห็นทำจะไม่ได้เรื่องก็เลี้ยวไปหาพระในวัด ไปขออาศัยนอนแล้วก็ถามพระในวัดว่าพระองค์นั้นชื่ออะไร พระท่านก็บอกว่าองค์นั้นแหละชื่อหลวงพ่อเนียมละ หลวงพ่อปานก็สมใจคิดว่าดีและในเมื่อพบหลวงพ่อเนียมก็จะต้องเรียนให้ได้ เอาสิ มาพบคนดีตามคำสั่งของหลวงพ่อสุนเข้าแล้ว ในเมื่อพบเข้าแล้วเช่นนี้จะถอยได้อย่างไรไอ้เรื่องจะถอยไม่มีวันละ ไม่มีวันถอยวันรุ่งขึ้นหลวงพ่อปานก็เข้าไปหาท่านอีก ตอนนี้เข้าไปตอนเช้าเวลาที่พระฉันข้าวคือว่าพระที่ท่านพักอยู่ด้วยก็ดีเหมือนกัน ในตอนเช้าต้มข้าวต้มให้ท่านฉันแล้วก็บอกว่า ถ้าหาหลวงพ่อเนียมต้องหาตอนเช้าจะค่อยยังชั่วสักหน่อย ถ้าหาตอนเย็นไม่ได้แดดแข็งแดดจัดๆดีไม่ดีท่านก็ตวาดเอาง่ายๆ เวลาที่หลวงพ่อเนียมฉันข้าวก็ปรากฏว่าท่านนั่งบนโต๊ะสองชั้น ข้างล่างเป็นโต๊ะตัวโตข้างบนตัวย่อมหน่อยมีกับข้าวเต็ม ท่านฉันองค์เดียวพระองค์อื่นๆตั้งวงฉันไม่ไกลกันนัก บนโต๊ะของท่านพื้นโต๊ะชั้นที่สองมีหมาเต็มหมด ท่านกินข้าวคำท่านก็ป้อนตัวโน้นคำป้อนตัวนี้คำ แล้วก็ท่านฉันคำป้อนหมาบ้างกินเองบ้างป้อนแมวบ้าง คุยกับหมาคุยกับแมวไปตามชอบใจ เมื่อหลวงพ่อปานเข้าไปกราบท่านก็ด่าเอาอีก ท่านด่าเอาท่านไม่ยอมสอนท่านบอกว่าท่านไม่รู้กรรมฐาน ตอนนี้ล่อโคตรพ่อโคตรแม่เข้าเลยเอากันอย่างหนัก ในเมื่อหลวงพ่อปานเห็นท่าไม่ได้การมองดูพระพี่เลี้ยงที่ไปอาศัยกุฏิอยู่ ท่านก็พยักหน้าให้เข้าไปหาท่านก็เลยเข้าไปหา พระองค์นั้นท่านก็บอกว่าคอยก่อน พรุ่งนี้เข้าไปหาใหม่พอวันรุ่งขึ้นก็เข้าไป หาในเวลานั้นอีกก็ถูกด่าพ่อล่อแม่อีกเอาขนาดหนัก ท่านยืนยันแบบนั้นชักนิ่งเอา ตอนนี้หลวงพ่อเนียมนิ่งนั่งมองหน้าหลวงพ่อปานสักครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่น้อยนะไม่พูดละมองเป็นตาไม่กระพริบ หลวงพ่อปานก็หมอบอยู่ข้างเท้าท่านหมามันก็เลียหัวเลียทูเลียหลังบ้าง ท่านก็ปล่อยมันบอกว่าช่างมันไอ้หัวเรากับลิ้นหมามันก็คล้ายคลึงกัน ไอ้ลิ้นหมามันก็อยู่ส่วนหัวไอ้หัวเราก็อยู่ส่วนหัวไม่เป็นไรหัวต่อหัว ท่านบอกว่าดีแน่นามันยังไม่เอาหัวแม่เท้าของมันมาพาดหัวเรา พาดหัวเราก็ยังไม่ว่ามันเพราะอย่างน้อยที่สุดมันก็ยังเป็นหมาของหลวงพ่อเนียม หลวงพ่อเนียมจ้องเป็นสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็พูดมาคำ บอกว่าไอ้นี้กับแม่ไอ้พวกเมืองกรุงเก่านี่นะดื้อด้านเหลือทน โคตรแม่มันดื้อด้านมากด่าเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บด่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึก เอา มันอยากจะเรียนก็เรียนชีวะในเมื่อชาวบ้านเขาหาว่ากูบ้า แล้วมึงเรียนกับกูมึงก็เป็นคนบ้าต่อไป มึงจะต้องบ้าอย่างกูนะถ้ามึงจะเรียนกับกู หลวงพ่อปานก็เลยบอกว่าบ้าก็บ้าครับผมยอมบ้า ถ้าผมไม่อยากบ้าผมก็ไม่มาหาหลวงพ่อ นี่ผมได้ยินข่าวหลวงพ่อแล้วผมอยากบ้าอย่างหลวงพ่อขอรับ ตอนนี้ท่านบอกว่าเพิ่งจะได้ยินเสียงหัวเราะลั่นเลย หัวเราะเสียงดังบอกว่าเออกูหาคนอยากจะบ้ามานานแล้วหาไม่ได้ นี่กูบ้าคนเดียวมานานต่อไปนี้กูจะมีเพื่อนบ้าละโว้ย เอาเข้านั่นหลวงพ่อปานชอบใจ หลวงพ่อปานบอกว่าหลังจากนั้นท่านก็เลยสั่งว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะตอนนี้พูดดีกลางคืนเวลาประมาณสัก2 ทุ่มนะ เอ็งนุ่งสบงทรงจีวรคาดสังฆาฏิให้ดีเข้าไปหาข้าในกุฏิ เวลากลางวันนี้มันจะเรียนกันยังไงวะกรรมฐาน เขาเรียนกันกลางคืนมันเงียบสงัดดีตอนนี้สักดี หลวงพ่อปานก็บอกว่าใจชื้น พอตอนกลางคืนหลวงพ่อปานเข้าไปหาท่านปรากฏว่ารูปร่างท่านผิดไปมาก ผิวดำผอมเกรงแบบนั้นไม่มีท่านนุ่งสบทรงจีวรผ้าสังฆาฏิเหลืองอร่าม ผิวกายสมบูรณ์ร่างกายก็สมบูรณ์หน้าตาอิ่มเอิบรัศมีกายผ่องใส สวยบอกไม่ถูกหลวงพ่อปานกราบ3 ครั้งแล้วก็นั่งมอง ท่านก็นั่งมองยิ้มยิ้มแล้วท่านก็ถามว่าแปลกใจหรือคุณ ตอนนี้พูดดีถามว่าแปลกใจหรือคุณหลวงพ่อปานก็ยกมือนมัสการ บอกว่าแปลกใจขอรับว่าหลวงพ่อรูปร่างไม่เหมือนตอนกลางวัน ท่านก็บอกว่ารูปร่างนะคุณมันเป็นอนัตตานี่ คือว่าเป็นอนิจจังมันหาความเที่ยงไม่ได้ มันจะดำเราก็ห้ามมันไม่ให้ดำไม่ได้ มันจะขาวเราก็ห้ามไม่ให้มันขาวไม่ได้ มันจะผอมเราก็ห้ามไม่ได้ มันจะอ้วนเราก็ห้ามไม่ได้ มันไม่มีอะไรจะห้ามได้เลยนี่คุณพระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจัง เห็นไหมไปเจอเอาตัวอนิจจังเข้าแล้วชื่อหลวงพ่อปานบอกว่าตอนนี้เราเริ่มสอนกรรมฐาน อธิบายไพเราะจับใจฟังง่ายจริงๆ พูดได้ซึ้งใจทุกอย่าง เวลาท่านพูดคล้ายๆว่าจะบรรลุอรหัตผลไปพร้อมๆกับท่านท่านสอนได้ดีมาก พอสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกให้ไปพักที่กุฏิอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับกุฏิของท่าน แล้วเวลาทำกรรมฐานกลางคืนหลวงพ่อปานวางอารมณ์ผิด ท่านจะร้องบอกไปทันทีบอกคุณปานเอ้ยคุณปานนั่นคุณวางอารมณ์ผิดแล้ว ตั้งอารมณ์สีย่อใหม่มันถึงจะใช้ได้นี่หลวงพ่อปานบอกว่าท่านมีเจโตปริยานแจ่มใสมาก ท่านเรียนพระกรรมฐานอยู่กับหลวงพ่อเนียม3 เดือนแล้ว จึงกลับก่อนหลวงพ่อปานจะกลับ หลวงพ่อเนียมก็บอกว่าถ้าข้าตายนะหลวงพ่อหน่งวัดคลองมะดัน เขาแทนข้าได้ถ้ามีอะไรสงสัย ก็ไปถามหลวงพ่อหน่งวัดคลองมะดันนะความจริงหลวงพ่อหน่งวัดคลองมะดัน หรือวัดอัมพวันสมัยนี้ ก็อายุไล่เลี่ยกับหลวงพ่อปานรุ่นราวคราวเดียวกัน ตอนหลวงพ่อเนียมรู้ใจคน เรื่องราวของหลวงพ่อเนียมนะยังไม่หมด มีอีกตอนหนึ่งที่หลวงพ่อปานเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่าความจริงก็น่าจะมีสัก2 ตอนนะ ตอนหนึ่งที่หลวงพ่อปานเล่าให้ฟังก็คือว่า ท่านเล่าให้ฟังว่าเคยเทศน์กับอาจารย์แสงวัดพะเนียงแตก อาจารย์แสงนี่คราวที่ไปกรุงเทพวันที่1 มกราคมท่านพลอากาศตรีท่านหนึ่งพูดให้ฟังว่า ใครเขาเอาพระของอาจารย์แสงมาให้ก็ไม่ทราบ ความจริงอาจารย์แสงองค์นี้สมัยนั้นมีชื่อเสียงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดพะเนียงแตกนี่นะมีชื่อเสียงมากจริงๆ เวลาใครเขาจะไปสึกเขาไปสึกที่วัดพะเนียงแตกแล้วท่านจะถามว่าเวลาสึกนี่นะต้องการรวยหรือว่าต้องการเจ้าชู้หรือว่าต้องการเป็นนักเลง หรือต้องการเมตตาปราณีถ้าใครต้องการรวยท่านก็รดน้ำมนต์ให้ สึกไปแล้วรวยมีโชคดีถ้าคนไหนบอกว่าอยากมีเมียมากๆเป็นเจ้าชู้ รดน้ำมนต์แล้วไม่เกิน2 วันได้เมียเลยแล้วก็ได้เรื่อยไปไม่มีจังหวะก็เลยตั้งตัวไม่ติด ถ้าต้องการนักเลงรดน้ำมนต์ให้แล้วส่งเชือกให้แล้วบอกว่าไปลักควายเขา อาจารย์องค์นั้นจะเป็นอาจารย์แสงหรืออะไรไม่ทราบ แต่วัดพะเนียงแตกมีชื่อมานาน แต่สมัยหลวงพ่อเนียมนั้นนะสำหรับวัดพะเนียงแตกนี่ก็มีอาจารย์แสงเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อเนียมเคยเล่าให้หลวงพ่อปานฟังว่าไอ้ท่านแสงนะข้าเทศกับมันทุกคราว เรียกว่าข้าเทศกับมันเรื่อยมันไล่ข้าเสียเกือบตายทุกทีเหนื่อย แก่แล้วนี่มันหนุ่มกว่าข้ามันไล่ข้าข้าก็ไม่จนข้าก็ตอบมันได้เรื่อย แต่ทว่ามาอีวันหนึ่งข้าไปเทศกับมันที่วัดลาดหอย คำว่าลาดหอยนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับประตูน้ำบางยี่หน วันหนึ่งอาจารย์แสงไปถึงก่อนชาวบ้านเขาก็เอาหมากเอาพลู เอาบุหรี่เอาชาเอาน้ำร้อนน้ำเย็นมาถวายกันเขาก็หัวเราะกันครืนครืน ท้ายอาสงข้าไปข้าก็ไปนอนอยู่หัวอาสง ชาวบ้านไม่มีใครเขาสนใจกับข้าหรอกเขาไปคุยกับท่านแสง มันมีลีลาดี มันโกหกชาวบ้านเก่งมันก็คุยกันฮ่าฮ่าฮ่าคุยไปคุยมาเดี๋ยวมันร้องตะโกนมาบอกว่าหลวงพ่อเนียมวัดหน่อยนะคุยว่ารู้ใจคนอย่างนี้น่าเป็นการอวดอุตริมนุสธรรม ขาดจากความเป็นพระแล้วไม่ใช่พระถ้าหลวงพ่อเนียมเก่งจริงก็ลองบอกสิว่า เวลานี้นะผมมีความในใจเป็นยังไงหลวงพ่อเนียมบอกว่าพอฟังมัน พูดเท่านั้นแหละก็นึกในใจว่าถ้าจะนิ่งไม่ได้เสียแล้ว ไอ้ท่านแสงนี่วดดีมากเก่งบนธรรมาสน์ไม่พอมาท้าตีกันใต้ธรรมาสน์อีก ไม่ได้จะต้องเอากับมันท่านก็เลยลุกจากที่นอนกวักมือ เรียกท่านแสง แกอยากจะรู้ว่าข้ารู้จริงหรือไม่จริง เชิญเข้ามาหาข้านี่อาจารย์แสงเขาก็มา ชาวบ้านเขาก็เข้ามากันถามว่าแกอยากจะให้ข้ารู้อะไร อาจารย์แสงก็เลยบอกว่าถ้ารู้จริงก็บอกเวลานี้ผมมีความสุขหรือความทุกข์ หลวงพ่อเนียมก็เลยบอกว่าไอ้คนอย่างแกมันจะหาความสุขที่ไหนวะ ก็เวลานี้แกสร้างโบสถ์แกขอยืมเรือมาสีแจวของชาวบ้านเขามา เขาซื้อมาราคา 400 บาทยังเป็นเรือใหม่แล้วไอ้เรือลำนั้นขโมยมันลักไป เวลานี้แกยังเทศรวบรวมเงินใช้หนี้เขาไม่หมดก็เทศสมัยนั้นนี่นะลูกหลานนะ ถ้าใครไปเทศได้ถึง2 บาทละก็เฮงเต็มที่แล้วอย่างดีก็ 5 บาท 6 บาทเท่านี้ก็เรียกว่ารวยแล้วไม่ใช่ราคาร้อยราคาช่างอย่างเวลานี้ ตามปกติเทศกันก็ได้5 สลึงบ้าง2 บาทบ้าง ดีไม่ดีก็ไม่ค่อยจะถึงบาทสมัยนั้นถ้าใครได้มา 20 บาทก็จัดว่า เป็นนักเทศอย่างดีในเมื่อหลวงพ่อเนียมบอกอย่างนั้นนะ ว่าแกมันยังหาเงินใช้หนี้เขาไม่หมดเป็นความจริงไหม ตอบตรงๆหลวงพ่อแสงก็บอกว่าจริง หลวงพ่อแสงก็ถามว่าทำยังไงล่ะผมถึงจะใช้หนี้เขาหมด ท่านก็เลยบอกว่าไอ้แกมันโง่นี่แกกลับไปสิเวลาวันพระไปบอกกับชาวบ้านเขา บอกว่าเวลานี้เรือมาสีแจวขอยืมเขามาขนทรายขนอิฐขนดินมาทำอิฐจะสร้างโบสถ์ขโมยมันลักไป ไอ้แกตั้งใจจะใช้หนี้เขาแต่ก็ยังไม่มีเงิน ไปเทศรวบรวมเงินมาแล้วมันยังไม่พอเวลานี้แกมีเงินอยู่ 80 บาทเศษๆใช่ไหมล่ะ ท่านถามอาจารย์แสงตอบว่าใช่อาจารย์แสงยกมือพนมแต่ อีตานี้ไม่เบ่งและพนมแต้เชียวตอบใช่ ก็บอกว่านี่แกประกาศกับเขาสิว่าแกเทศมาได้80 บาทเศษๆก็ตั้งใจจะใช้เป็นค่าเรือมันยังไม่พอถ้าบรรดาญาติโยมทั้งหลายจะช่วยละก็จะช่วยกันคนละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธาก็เป็นการดี แกบอกเท่านี้แหละนะแกจะได้กำไรอีก80 บาทหมายความว่าไอ้ที่จะใช้เขา400 บาทมันยังจะเหลืออีก80 บาทนั่นเองหลวงพ่อแสงก็ถึงกับกราบวันนั้นท่านบอกกับหลวงพ่อปานว่าไอ้ท่านแสงมันไม่ไล่ข้าเลยว่าเทศกันแบบสบายพอมันกลับไปวัดมันถึงวันพระมันประกาศตามฉันว่ามันได้80 บาทจริงๆไอ้ท่านแสงตามมาไหว้ข้าถึงวัดแน่แล้วต่อจากนั้นจะเทศจะทำมันไม่ไล่ข้าอีกเลยเทศกันสบายเชียวนี่เป็นเรื่องของความรู้ของท่านนะหลวงพ่อปานพูดในตอนนี้บอกว่าหลวงพ่อเนียมนะมีญาณคล้ายๆกับพระอรหันต์ท่านว่าอย่างนั้นนะท่านว่ามีคุณสมบัติคล้ายพระอรหันต์ท่านไม่บอกว่าพระอรหันต์นะท่านบอกว่าคล้ายใครจะไปว่าท่านล่ะจะเหมือนหรือจะคล้ายก็ช่างวิชาเกรดก็มีอีกอย่างหนึ่งหลวงพ่อเนียมบอกกับหลวงพ่อปานว่าเมื่อก่อนหน้าแกมานะเหมะข้าเกือบตายนะว่าหลวงพ่อปานถามว่าเป็นยังไงครับหลวงพ่อเนียมบอกว่าที่ไหนได้ข้าถูกงูกัดข้าเดินไปกลางลานวัดข้าถูกงูกัดแล้วก็เห็นมันเป็นงูเห่าข้าก็เลยมากุฏินั่งเป่าเป่าพักเดียวมันก็หายหลวงพ่อปานก็เลยอยากได้คาถาแก้งูเห่าบ้างถามว่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อใช้คาถาอะไรเป่าพิษงูเห่าหายท่านก็บอกว่าไอ้คาถาที่ข้าเป่านี่นะมันมีเยอะว่าใน7ตำนานทั้งหัวมันใช้ได้ทั้งนั้นแหละแกเอาตรงไหนก็ได้หลวงพ่อปานบอกว่าหมดท่าเลยหลวงพ่อเล่นบอกว่า7ตำนานทั้งเล่มเอาตรงไหนก็ได้นี่แสดงว่าจิตเข้าถึงแท้นะมีพลังจิตสูงแล้วอีกตอนหนึ่งท่านบอกว่าไอ้พวกผีนี่นะมันจะเอาคนแถวนี้ข้าไม่ยอมให้มัน
สวัสดี
มันบอกมันจะเอาคนตั้ง200คนมันขอข้าข้าไม่ให้มัน มันเอาไปตั้ง200คนข้าก็ตายนะสิพระก็ตายไม่มีใครเลี้ยงคนนะมากกว่าแต่คนตายตั้ง200คนบ้านมันก็หนาวหมดเขาก็ยกบ้านหนีหมดข้าไม่ยอมให้มัน มันโกรธข้าแหะข้าจะไปไหนก็ตามมันถือไม้แหลมอันหนึ่งเดินตามไปไม่ว่ากลางวันกลางคืนข้าก็ไม่ยอมเผลอให้มันแต่วันหนึ่งข้าไปส้วมว่าข้าเผลอไปแม้พอไปส้วมเผลอไปมันย่องเข้าไปข้างหลังเอาไม้พุ่งปังเข้าที่ท้องข้าขี้แตกพรวดเลยโอ้โหมันขี้เสียเกือบหมดท้องชักไม่มีแรงเวลาออกมาจากส้วมต้องใช้ไม้เท้ายันมากุฏิข้าก็นอนแผ่นึกเป่าตัวเองครึ่งวันสักครึ่งวันมีกำลังปกติหลวงพ่อปานก็ถามว่าหลวงพ่อใช้คาถาอะไรเป่าขอรับท่านบอกว่าข้าเอาตาม7ตำนานที่ไหนก็ได้บทไหนก็ได้ชอบบทไหนแกก็เอาบทนั้นเป่าส่งไปเถอะหายเองแหละถ้ายังไม่ถึงเวลาจะตายนะมันหายเองหลวงพ่อปานอยู่กับหลวงพ่อเนียม3 เดือนก็ลากลับก่อนจะกลับหลวงพ่อเนียมก็ลูบศีรษะแล้วว่าปานเอ้ยเอ็งมันปรารถนาพุทธภูมินะจะหวังอรหันต์ในชาตินี้นะไม่ได้แต่ว่าทำไปเถอะเพื่อบารมีของเอ็งจะได้เต็มเวลาข้าตายแล้วถ้าเอ็งสงสัยอะไรก็ถามท่านหน่งเขานะท่านหน่งนะเขาพอจะแทนข้าได้ ตอนหลวงพ่อปานพบหลวงพ่อโหน่ง ในกาลต่อมาเมื่อหลวงพ่อเนียมมรณภาพแล้ว หลวงพ่อปานก็มีความสงสัยในหลวงพ่อโหน่ง คำว่าสงสัยนะไม่ใช่สงสัยอะไรหรอกหมายความว่าอยากจะพบ อยากจะรู้ถึงคุณสมบัติของหลวงพ่อโหน่งอยากจะเรียนต่อกันนั่นเอง เพราะสมัยนั้นนะท่านไม่ใช่แข่งดีกันนะท่านพยายามขอดีกัน หมายความว่าถ้ารู้ว่าใครเขามีดีแล้วก็ไปขอดีจากเขา ไม่ใช่เอาดีไปแย่งหรือเอาดีไปอวดหลวงพ่อปานก็ธุดงค์ไปเพื่อจะไปหาหลวงพ่อโหน่ง ตอนไปก่อนจะถึงท่านบอกว่าแดดมันร้อนจัดท่านก็พักอยู่โคนต้นพุทราอยู่ไม่ไกลจากกุฏิของหลวงพ่อโหน่งนักท่านก็เปิดหน้าต่างออกมาร้องว่าโธ่พ่อคุณมาแล้วยังดันมานั่งเสียอีกนะไอเรานะคอยมาตั้งแต่เช้า คิดว่าจะมาถึงแต่เช้ามาโอเอเออยู่ได้เข้ามาให้ถึงนี่สิมาพักผ่อนที่นี่มานั่งคุยกัน เราคอยมาตั้งนานแล้ว ผลที่สุดหลวงพ่อปานก็เข้าไปหาท่านแล้วคุยกันถึงเรื่องพระกรรมฐาน สอบกันไปสอบกันมาสอบกันมาสอบกันไปเอาใครดีกว่าใครไม่ได้เรียกว่าไม่มีใครกล้าดีกว่ากัน จนแต้มด้วยกันท่านบอกว่าไล่ไปตามลำดับ เมื่อถึงที่สุดหลวงพ่อโหน่งก็บอกว่า ผมก็หมดแค่นี้แหละไปไม่รอดอีก ก็เป็นอันว่าหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อโหน่งเวลานั้นยันกันเรียกว่ายันกันไป ตอนนี้ก็อยากจะเล่าประวัติของหลวงพ่อโหน่งสักนิดหนึ่ง ประวัติของหลวงพ่อโหน่งเป็นอย่างนี้ นี่ท่านเป็นพระแท้ๆนะ พระอย่างนี้ลูกหลานหายาก คือว่าหลวงพ่อโหน่งนะเป็นคนใกล้ๆวัดคลองมะดันนั่นเอง ไม่ใช่ลูกเศรษฐีคหบดีที่ไหนเวลาครบบวชท่านบวชอยู่ที่วัดคลองมะดัน1 พรรษา พอพรรษาที่สองก็อยากจะเรียนปริยัติธรรมท่านมีน้าชายอยู่ที่วัดโพ วัดพระเชตุพนท่าเตียนเป็นเจ้าคุณแล้วเจ้าคุณองนี้ได้ปริญญา9 ประโยค ท่านก็ไปหาน้าชายบอกว่าอยากจะขออยู่ด้วยอยากจะเรียนบาลี น้าชายก็ดีใจเห็นหลานชายมีความสนใจในพระปริยัติธรรม ก็บอกว่าอยู่กับน้ำเธอเรื่องอาหารการบริโภคไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวอดน้าจะเลี้ยงเองมีอะไรเท่าไรจะสอนให้หมด ไม่เก็บและดีใจว่าหลานสนใจในการศึกษา เมื่อคุยกันไปคุยกันมาหลวงพ่อโหน่งก็ถามว่า คุณน้าขอรับคุณน้าเป็นปริญญา9 ประโยชน์แล้วก็เป็นเจ้าคุณด้วย คุณน้าละกิเลสได้หมดหรือยังแอนนาชายก็แสนจะดีไม่ตอบตรงๆหรอก ท่านบอกว่าโหน่งคุณเข้าไปดูในกุฏิฉันสิว่าฉันมีอะไรบ้าง หลวงพ่อโหน่งก็เดินเข้าไปดูในห้องท่านมีโต๊ะหมู่มุกบ้างโต๊ะหมู่ทองบ้าง งาช้างอย่างดีบ้างของมีค่าเยอะแยะอยู่ในกุฏิภายในห้อง นับราคาไม่ไหวของมีค่าสูงสูงมากพอดูทั่วแล้วท่านก็ออกมา หลวงน้าก็ถามว่าโหน่งคุณเห็นอะไรบ้าง หลวงพ่อโหน่งท่านก็จะระในหมดทุกอย่างเท่าที่เห็น ท่านก็เลยบอกหลวงพ่อโหน่งว่าโหน่ง นี่ถ้าฉันละกิเลสได้นะ ของทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มีหรอกถ้ามันจะมีมันก็เป็นของสงฆ์แต่นี่ฉันมีไว้แล้วก็เป็นของส่วนตัวก็แสดงว่านี่ฉันละกิเลสไม่ได้เลย ฉันบวชเป็นปริญญา9 ประโยคและพระราชทรงแต่งตั้งให้เป็นพระราชาคณะเรียกกันว่าเจ้าคุณ แต่ฉันละกิเลสไม่ได้สักตัวราคะโทสะโมหานี่ฉันละไม่ได้สักตัว หลวงพ่อโหน่งได้ยินอย่างนั้นก็สลดใจเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นละก็กระผมไม่เรียนแล้วละครับหลวงนา ถึงจะเรียนกันถึง9 ประโยค แล้วละกิเลสไม่ได้เป็นเจ้าคุณลัวยังละกิเลสไม่ได้ ในเมื่อเรียนแล้วละกิเลสไม่ได้ไม่เรียนให้เหนื่อยหรอกขอรับ ขอลากลับไปวัดคลองมะดันหลวงน้าก็ไม่ว่าอะไรบอกว่าตามใจคุณ ในเมื่อคุณไม่สมัครใจฉันก็ไม่ว่า แต่ว่าถ้าต้องการเรียนเมื่อไรมาอยู่กับหลวงน้านะ หลวงน้าพร้อมที่จะอุปการะความจริงท่านก็ดีมาก แต่ตอนกลับมาอยู่วัดคลองมะดันตอนเรียนพระกรรมฐานนี่น่ากลัวจะไปเรียนกับหลวงพ่อเนียมตอนนี้หลวงพ่อปานไม่ได้บอก ท่านบอกว่าท่านไปนั่งกรรมฐานอยู่ในที่แห่งหนึ่ง คือว่าตรงนั้นมันใกล้ป่าช้าพอมีที่เตียนอยู่นิดหนึ่ง จะแล้งขนาดไหนก็ตามตรงนั้นมีแผ่นดินชุ่มอยู่เสมอ ผืนแผ่นดินที่ชุ่มมีบริเวณประมาณสัก4 ตารางวาไม่กว้างนัก ท่านบอกท่านไปนั่งกรรมฐานอยู่ตรงนั้น ตอนดึกวันหนึ่งปรากฏว่ามีพระสงฆ์องค์หนึ่งรูปร่างเรียกว่าสวยมาก มีลักษณะดีบอกว่าลักษณะเหมือนพระพุทธเจ้ามายืนอยู่ข้างหน้าบอกว่าโหน่ง ที่ตรงนั้นมีพระบรมสารีริกธาตุ ใต้ที่เธอนั่งลงไปนะมีขันทองคำขนาดใหญ่มีน้ำเต็ม และในมันทองคำนั้นมีเรือสำเภาทองคำแล้วก็มีมณฑปทองคำ มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในนั้นเธอควรจะสร้างวิหารทับตรงนี้ข้าไว้ ชาวบ้านเขาจะได้ไม่เดินผ่านคือไม่เดินเหยียบเดินย่ำไปบนพระบรมสารีริกธาตุ หลวงพ่อโหน่งท่านก็บอกกับพระองค์นั้นว่าท่านเพิ่งบวชได้2 พรรษา ยังไม่มีปัญญาจะสร้างไม่ทราบว่าใครเขาจะเชื่อถ้าบอกบุญเขา ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกโหน่งตอนเช้าวันพระณวันนั้นเป็นวันโกน ตอนเช้าเธอลงศาลาแล้วบอกกับญาติโยมเขา บอกว่าเธออยากจะสร้างวิหารเท่านี้และจะมีคนช่วยสร้างจนเสร็จ หลวงพ่อโหน่งท่านรับฟังแล้วก็ถอนจากกรรมฐาน ตอนเช้าเป็นวันพระเวลาฉันข้าวท่านก็พูดกับมัคคทายกว่า อยากจะสร้างวิหารตรงนั้นตรงที่ท่านเจริญพระกรรมฐาน ชาวบ้านพอเขารู้เข้าก็พร้อมใจกันช่วยกันสร้างวิหารภายในระยะ1 ปี วิหารหลังนั้นก็โตนะเดี๋ยวนี้วิหารหลังนั้นก็ยังอยู่วิหารหลังนั้นไม่เล็ก ภายใน1 ปีก็สร้างเสร็จเมื่อสร้างเสร็จแล้วท่านก็นั่งกรรมฐานในพระวิหารนั้น พระองค์นั้นก็บอกว่าให้สร้างพระประธานคือว่าสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ในวิหารสักองค์ หลวงพ่อโหน่งก็บอกไม่ทราบจะไปเอาช่างที่ไหน พระองค์นั้นก็บอกว่า ให้หลวงพ่อโหน่งออกธุดงค์ไปที่เมืองกรุงเก่าไปถึงหลังวัดประดู่ทรงธรรมแล้วก็ ให้ไปปักกลดตรงนั้นแล้วตอนเช้าจะมีคนมาใส่บาตรคนที่มาก่อนเพื่อนนุ่งขาวห่มขาว ผมก็ขาวมีขันข้าวมาลูกเดียวไม่มีกับข้าว ถ้าคนนั้นมาแล้วก็ให้พูดกับคนนั้นเขาเป็นช่าง เขาจะมาช่วยปั้นพระหลวงพ่อโหน่งก็เชื่อ พอตอนเช้าท่านก็ออกธุดงค์ไปจังหวัดอยุธยาสมัยนั้นเขาเรียกกันว่าเมืองกรุงเก่า เพราะว่าเป็นเมืองหลวงเก่าไปถึงหลังวัดประดู่ทรงธรรม พอถึงตอนเช้าก็เป็นไปตามนั้นคนที่มาก่อนเพื่อนเป็นคนที่นุ่งขาวห่มขาว ผมขาวมีขันข้าวขันเดียวแอมไม่มีกลับมาถึงก็มานั่งใกล้ท่านคนอื่นมาทีหลัง หลวงพ่อโหน่งก็ปรารภเรื่องปั้นพระประธานตาคนนั้นก็บอกว่าแกเป็นช่างแกปั้นให้ ตกลงกันว่าแกจะไปปั้นให้แต่ว่าหลวงพ่อโหน่งลืมบอกวัดลืมบอกว่าท่านอยู่วัดไหน นี่ท่านไม่ได้บอกเมื่อฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็บอกว่าแกจะตามไป ให้หลวงพ่อโหน่งไปก่อนหลวงพ่อโหน่งก็ถอนกลดเดินกลับวัด แต่พอมาถึงวัดแล้วก็มานึกขึ้นได้ว่า อ้าว ตายเราไม่ได้บอกกับนายช่างเขานี่ว่าเราอยู่วัดไหน แล้วก็นายช่างเขาจะมาถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้ แต่ว่าวันนั้นมันก็บ่ายเสียแล้วก็คิดว่าถ้านายช่างไม่มาภายใน3 วัน หลวงพ่อโหน่งก็จะต้องกลับไปอยุธยาใหม่ไปปักกลดตรงนั้นอีกแหละ ไปบอกเขาว่าอยู่วัดไหน เมื่อพอวันรุ่งขึ้นก็ปรากฏว่านายช่างมาถึงไม่ได้บอกวัดก็มาถูกเหมือนกัน มาถึงก็ลงมือปั้นพระ พระองค์นั้นรู้สึกว่าปั้นได้สวยมาก มองดูลักษณะน่าดู เมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าช่างหายไป หลวงพ่อโหน่งก็ตกใจว่า เอ๊ะ นี่เรามาใช้ให้เขาปั้นพระนี่ควรให้ค่าจ้างเขา นี่ค่าจ้างก็ยังไม่ทันให้ แล้วช่างก็มาหายไปเฉยๆ มาหนีไปเสียไม่ได้รับค่าจ้าง มันก็จะเป็นการใช้กันฟรีเกินไป ท่านจะหาที่ไหนก็ไม่พบ ในที่สุดก็ไปใหม่ออกธุดงค์ไปอีก ไปปักกลดที่หลังวัดประดู่ทรงธรรม ทีนี้พวกชาวบ้านเขาก็มาใส่บาตรกัน แต่ปรากฏว่านายช่างไม่มา ก็ถามชาวบ้านว่ารู้จักตาช่างคนนั้นไหม ชาวบ้านก็บอกว่าไม่รู้จัก เมื่อปีที่แล้วนี้ที่ฉันมาปักกลดมีคนนุ่งขาวห่มขาว มีผมยาวๆ ถือขันข้าวขันเดียวไม่มีกับ แล้วฉันให้เขาไปปั้นพระ เขาไปปั้นแล้วยังไม่ทันให้ค่าจ้างก็ปรากฏว่าเขาหายไป เข้าใจว่าเขามาบ้านคนแถวนั้นก็เลยพากันบอกว่าคนนั้นไม่ใช่คนที่นี่ เป็นคนที่อื่น เขาเองเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ไม่ทราบว่าเป็นคนที่ไหนมา ก็เห็นเขาวันนั้นวันเดียว วันอื่นก็ไม่เคยเห็น เป็นอันว่าหลวงพ่อโหน่งไม่ได้จ่ายค่าจ้างช่างคนนั้นเป็นใคร ตอนนี้ก็เห็นจะไม่พยากรณ์นะ แต่ว่าหลวงพ่อปานท่านบอกว่า ช่างคนนั้นไม่ใช่คนแล้ว จะเป็นใครก็ตามใจสิ เขาไม่บอกวัดก็ไปถูกปั้นแล้วก็ไม่เอาสตังค์หนีเจ้าของงานเปิดฉิบ ไม่เหมือนช่างสมัยนี้นี่รับเงินไปมากกว่างานหนีเจ้าของงาน ตาช่างคนนั้นไม่ได้รับเงินแต่ว่าหนีเจ้าของงาน แปลกกันนะ แปลกกันหน่อย แปลกกันตรงนี้ สวัสดีทุกท่านที่รับชม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข พบแต่สิ่งดีๆ ที่ท่านตั้งใจไว้ สมหวังดั่งปรารถนาทุกประการ ขอบคุณที่รับชม เป็นกำลังใจให้ทางช่องสร้างผลงานดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง รอติดตามเนื้อหาตอนต่อไปนะครับ